ครับท่านผู้ชม วันนี้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้าน Channel นะครับจะจะมาแนะนำเมนู ต้มไก่บ้านนะครับ อันนี้คือ ไก่บ้านอ่าเครื่องปรุงก็มีอะไรบ้างครับมีนะครับ มี กระไคร้ ใบมะกรูดใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับมันหลบๆตรงนี้ใบมะกรูด อันนี้ทีเด็ดนะครับ กระเทียมแล้วก็หอมแดง กระเทียมหอมแดงเราเผามาแล้วนะครับนี่หอมมาก หอมจริงครับหอม ทีเด็ดอีกอันนึงก็คือใบมะขามอ่อนต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ มีข่านะครับ เครื่องปรุงเราก็มีน้ำปลา นี่ทีเด็ดก็คือผงชูรสนะผงชูรส อันนี้ ให้มันนัวนัวนะครับปลาร้าครับใส่นิดนึงนะครับเพื่อความหอมหอม โอเคครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับต้มไก่บ้าน ใส่ใบมะขามอ่อนนี่นะครับลงเลย อันนี้ตั้งไฟนะครับให้ อ่าใส่เกลือ ใส่เกลือ ตั้งไฟน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เยอะหน่อย อุ้ยมือเลยนะครับ ลูกทุ่งใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเค็ม ใส่เกลือไปแล้ว ต่อมานะครับ นี่เลยนะครับ หอมแดงหอมแดงเราเผาเรียบร้อย หอมหอมนะครับหอมแดงเผาไปแล้ว พริกเผา ปรึบ กระเทียมเผานะครับนี่ท่านผู้ชมนะครับนี่ หอมมาก นี่นะครับ ใบมะขามอ่อน ใส่ไปเลยนะครับใบมะขามอ่อน บัวบัวบัวน้ำเดือด เราจะรอให้น้ำเดือดเดือด ตะไคร้ใส่ไปเลย หอมนะครับ ตะไคร้ตัดข้าวนะครับตะไคร้ ใส่ไปเยอะๆตะไคร้ ขานะครับ ขาอ่อนนะครับขาอ่อนต้องเป็นขาแดงครับ หอมมากขาแดง ขาแดง ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเราปลูกเองนะครับ นิดนึง มะขามเปียกนะครับมะขามเปียก ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันร้อนนะครับเครื่องปรุงใส่ได้เต็มที่มีเครื่องเทศนะครับ ไก่เป็น เป็นของคาวนะครับต้องใส่เครื่องตัดคาวเยอะๆเรียบร้อย นี่สูตรพิเศษนะครับไก่บ้านมันเหนียว เราใส่มะละกอ ใส่มะละกอช่วยในการ ทำให้เกิดทำให้ไก่ เปื่อยง่ายนะครับ ไม่ต้องต้มนานมากเดี๋ยวไก่ก็เปื่อยละ ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปุ้มใส่ไปแล้ว ส่วน ผักชีพวกผักชีพวก ผักต้นหอมนะครับเราใส่ทีหลังใส่นิดนึงอันนี้มะนาว เป็นมีกลิ่นมะนาวแล้วมาตามต่อนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราจะใส่ ไก่บ้านนะครับไก่บ้าน ไก่บ้านสับเรียบร้อย อ่าปิดฝาให้เดือดบุบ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  เดี๋ยวน้ำรอน้ำเดือดนะครับ เราจะใส่ไก่ไม่งั้นมันจะข้าวขาว ไก่มันจะคาวนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลย รอก่อนเดือดหรือยัง ดูน้ำหน่อยเดือดหรือยังครับ โอเค นี่นะครับ ได้ผลแล้วเดือดบุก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  เดือดแล้วนะครับ พวกของสดเราต้องรอให้น้ำเขาเดือดก่อน เวลาใส่ลงไปมันถึงจะไม่คาว เดือดเยอะแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับดูนะครับน้ำเดือดหรือยังครับ น้ำเดือดบุบบุบบุใส่ไก่ลงไปเลยครับ ส่วนตับเราเอาไว้ที่หลังก็ได้ ตับไว้ที่หลัง ใส่ไปเลยท่านผู้ชมครับนี่นะครับไก่บ้านสูตรหนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านบ้านบ้านนะครับต้มไก่แบบบ้านๆนะครับ ลอยปิดฝานะครับ ปิดฝาไปเลย ฮึม ลอย รอให้ไก่สุกเดี๋ยวเครื่องปรุงเราเข้ามาใส่ทีหลังก็ได้ครับ ทนไม่ไหวไปอาบน้ำมาเปลี่ยนชุดมาเลยนะครับเออตามมาดูนะครับว่า ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนสไตล์ไทยบ้านไทยบ้านนะครับจะเป็นยังไงหน้าตานะครับ เอาเลยครับ โอ้ยนะครับร้อนมากนะครับโอ้ย ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมร้อน ร้อนครับร้อนร้อนจริงๆครับเอาใหม่นะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ มือพองแล้วครับฟับนี่ครับโอ้โหหน้าตาเป็นยังไงนะครับเรามาดูใกล้ๆเลย อือหือหอมมากครับ หอมจริงๆนี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราชิมดูก่อน ว้าย โอ้โหครับ เขาบอกว่าร้อนต้องจับหูนะครับร้อนจริงๆลองชิมดูนะครับ หอมมากครับท่านผู้ชมครับ พริกเผานะครับเผาแบบบ้านๆ ร้อนอยู่นะยังร้อนอยู่เลยครับอ๋อตอนนี้ เดี๋ยวลองชิมดู อือหือครับ
แอมพี่โดน
เยี่ยมเลยนะครับอร่อยอร่อย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อือหือ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวอ่าท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราก็จะมาใส่ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หอมนะครับหอมใบสีเขียวนะครับแล้วก็มะนาวได้แค่กลิ่นเอาแค่กลิ่นพอนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เรา ปรุงรสอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ อ่าใส่มะนาวไปนะครับ ก็ได้กลิ่น เอาแค่กลิ่นมะนาวพอเราจะเน้นรสชาติของมะขามนะครับ นี่นะครับอันดับสุดท้าย ใส่ไปเลยนะครับ หอมล้วนเก็บจากสวน หนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้าน ไม่ต้องซื้อนะครับอ่าปิดฝา
เอามือ
โอเคเสร็จแล้ว นี่นะครับปล่อยให้ผักยุบนิดนึง กินได้เลยนะครับ
อ๋อแกล้งเป็นโดเรมอน
อ่าแล้ว อ๋อนะครับอันนี้เราจะกินข้าวแล้วนะครับนี่หน้าตาของ ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อน เมนูเด็ดหนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านนะครับ นี่ครับวันนี้จะกินข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มากินข้าวด้วยกันเด้อครับ ท่านผู้ชม อยากจะให้ทำเมนูอะไร ตอบคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม ชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ